ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองโก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เกิดเมื่อวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2531 ปัจจุบันอายุ 33 ปี ภูมิลำเนาจังหวัดขอนแก่น ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2555 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2555 เข้ารับบรรจุราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนวัดเนินเขาดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต 2 ปีพุทธศักราช 2558 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนอ่างทองวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 และปีพุทธศักราช 2562 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านหนองโก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 รวมอายุราชการ 8 ปี 5 เดือน งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562 ได้รับมอบหมายรับผิดชอบการสอน รายการต่อไปนี้ 1. รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 2. รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4-6 3. รายวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 4. รายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-5 ปีการศึกษา 2563 ปฏิบัติการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาสังคมศึกษา ปฏิบัติการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2-3 และปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่นายทะเบียนโรงเรียน ครูเวรประจำวัน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือสามัญ กรรมการและเลขานุการฝ่ายวิชาการ งานวัดผลและประเมินผลการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา เจ้าหน้าที่งานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เจ้าหน้าที่พัสดุ เจ้าหน้าที่ดูแลระบบ DMC ระบบสคูลมิตร และระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และหน้าที่พิเศษอื่น ๆ ตามคำสั่งของโรงเรียน ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑ ยอมรับนับถือ ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑ ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านวิชาชีพ จากสื่อที่หลากหลาย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับทางราชการ โดยปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการแต่งกาย และถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑ รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยัน อดทน และมุ่งมั่นต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน และส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสถานศึกษา และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่นการปลูกผักสวนครัว การขุดสระเลี้ยงปลา เป็นต้น ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑ มีความภาคภูมิใจในวิชาชีพ จึงปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน มีการพัฒนางานในวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมประชุมอบรมวิชาการ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ และพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑ มีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตอาสา และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม จัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญแก่ผู้เรียนแต่ละคนอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อวางรากฐานชีวิต ให้เจริญงอกงามอย่างสมบูรณ์ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑมีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ จัดทำสื่อการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ทำให้เกิดความรู้ ได้แก่การประชุมอบรมสัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารทางวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ ได้แก่การจัดทำเอกสาร ใบความรู้ ใบงาน แบบทดสอบ สื่อ และแผนการจัดการเรียนรู้ มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เปรียบเทียบผลการเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมสูงขึ้น จากการทุ่มเทมุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑได้รับรางวัลและมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในการแข่งขันระดับภาคกลาง ภาคตะวันออก ณ จังหวัดเพชรบุรี ได้รับรางวัลครูผู้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยการสอบโอเน็ต 50% ขึ้นไป สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันสวดมนต์แปลไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในการแข่งขัน ระดับตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขัน การประกวดโครงงานคุณธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันมารยาทไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันมารยาทไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในการแข่งขันระดับศูนย์เครือข่ายโรงเรียนดงชมพู ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนาน 3 มิติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ณ จังหวัดศรีสะเกษ นางสาวหฤทัยศรีสมคุดได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท เสียสละกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา และตั้งใจอยู่ในความสุจริต ยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอตั้งปณิธานว่า จะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์จนแตกฉาน โดยไม่ปิดบังอำพราง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ที่เป็นเกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี นางสาวหฤทัยศรีสมครุฑขอน้อมรับข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ